På grund af det der, det er på grund af, jeg laver det der net på.
Jeg har ingen idé. Det burde ikke være noget, jo. På grund af, at du har lavet hvad? Du har jo ikke lavet noget.
อืมมาอีกแล้ว เมื่อกี้ยายมอง ยายเข้าไม่ได้นะคะ เมื่อกี้ยายขอโทษด้วย อือฮึมากิน Sushi กันค่ะ
Hvordan går det med Gittes? Må det også meget
สวัสดีทุกๆคน <laughs> มากิน Sushi กับยายวันนี้ยายกิน Sushi
Nok til et år.
มากับใครดูสิเนี่ย
Er på mig nu?
อืมมาสิสวัสดีครับ <laughs> โชคดีค่ะ
Shakti.
นารินีก็มาเนาะ
สวัสดีครับ
กระตุกไหมไม่รู้กระตุกหรือเปล่า คนก็มองกันทั้ง
Skal du nu have?
ใส่สตรอเบอรี่ด้วย ไกลๆหน่อย น่ากินเนาะ นี่จะเป็นปูนะเป็นปูแล้วก็เป็นข้าว แฟนยายชอบ Let's go
Vil jeg have den?
แล้วก็ปลา แล้วเราก็ต้องปิดนะ
Ja, det må jeg gerne. Kan vi få noget mere af det her chili?
Ja. Skal jeg tage de tomme bøtter med?
Den der må du i hvert fald gerne tage med.
må lige låne den der. Jeg kan ikke se det. เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะหัวละ150เปิดตั้งแต่กี่โมงไม่รู้ กินแล้วแต่จะกิน เปิดถึงตี 5ยายก็นั่งกินถึงตี 5 150 <laughs> ไม่ใช่หรอกค่ะ เขาปิด 4 ทุ่มมั้งที่เนี่ย นี่ก็เหลือเวลาอีกไม่นาน มาค่ะมากินกัน <laughs> ดูฟ้านะ40ค่ะ40
Perfekt.
ปี แฟนยายอายุ40นะ
40 sommer.
เดี๋ยวยายส่งไปทางแฟนยายก่อน ส่งมาแต่ยายอะไรอะเดี๋ยวดูอะไรยายนะ อืมอืม อืม เกือบ2 ทุ่มแล้วใช่ค่ะ อยู่ที่ไหนอยู่หน้าโรงแรมโรเยนนะน้องน้องไก่โรงแรมโรเยนเพิ่งเปิดใหม่เปิดวันที่22เมื่อกี้นี่เอง เปิด แล้วตอนนี้15%ถ้าใครมา มากินนะ อร่อยมากๆเลย ที่ไทยตี 1แล้วใช่ค่ะยายรู้แต่ยายอยากไลฟ์เพราะว่าแฟนยายมาด้วยชวนมากินข้าวอยู่แล้วเออไลฟ์ให้แฟนๆยายดูดีกว่าปิดเทอมเด็กๆปิดเทอมกัน อือฮึ <chuckles> อือฮึ ที่ไทยตี 1แล้วยายขอโทษด้วยนะคะ คราวนี้ยายอยากแชร์น่ะค่ะว่าร้านอาหารที่นี่เป็นยังไงเพราะนานๆยายจะได้ออกมาทีหนึ่ง นี่ก็เป็นโอกาสพิเศษสงสัยแฟนยายเขารู้ว่ายายจะแสน Subscribe แล้วไงเขาก็เลยชวนมากินข้าว เนาะสวัสดีค่ะทุกๆคนยายมองไม่เห็นเด้อ ยายหากินอะไรก่อน <chuckles> ดูยายเปิดกินไปเด้อ
Nu skal du altså få spist noget, skat.
อืม อันนี้ดีกว่า ก็จะเลือกเอา แล้วก็ปิดไว้ แต่ไม่เหมือนบ้านเราเนาะเปิดตลอด ยายก็ไม่เข้าใจที่นี่เขาต้องปิดกฎหมายเขาไม่ให้นะคะถ้าเปิดอะ อือฮึ เพราะว่าเปิดแล้วเดี๋ยวคนจะท้องเสียเขาบอก Sushi นี่เย็นยะเยือกเลยค่ะแต่ก็อร่อย <chuckles> ยายอยากกินมือ
Det har jeg fået flere gange. Jeg er faktisk blevet helt vild med det der chili halløj.
อืม จิ้มอันนี้อร่อย อืมเขาใส่ถ้วยมาให้ น้ำจิ้มมายองเนส ใส่พริกด้วยอร่อยอร่อย มันมีขิงดองค่ะ หัวหนึ่งนะคะ หัวละ150กิน แล้วแต่จะกิน กินจนร้านปิด ถ้าร้านปิดตีห้าก็ ถ้าร้านปิดตีห้าก็กินจนถึงตีห้าแหละค่ะ <chuckles> แล้วแต่จะมีแรงกิน <chuckles> โอ้ยยายขอโทษนะคะยายอยากแชร์ว่าร้านอาหารที่นี่เป็นยังไง เนาะ ยายไม่ได้กินอวดเด้อ เห็นมีแต่คนบอก ยายทำไมไม่ออกไปกินข้าวมั่งข้างนอก วันนี้ยายก็เลยพาออกมา กินกับสามี อ่ะ ให้ดูกันไกลๆ <laughs> ยายก็มองอย่างงี้มองไม่เห็นยาย โอ้ สกุ
Skal jeg tænde en tallerken?
Nej, det behøver ikke. Jeg vil lige tænke sig. <laughs> มองไม่เห็นสามียายเลย มองอย่างนี้ นี่แหละค่ะ เป็นแบบนี้ <laughs> เอาขึ้นสูงๆนะเผื่อเห็น มองไม่เห็นอ่ะ เห็นอยู่ <laughs> แต่ไม่เห็นสามียาย อืม อ๋อ Hvem har sendt dem til jer?
Nej, Chefa nu på arbejde, det tror jeg ikke gider alligevel.
อ่ะ Sekunder. Sekunder.
Jeg tror, du vil synes, han er en flot fyr, Chefa.
อือฮึ
Han vil ikke lige.
750ครับ ใช่ใช่750ค่ะ อือฮึ
Nå, nu er jo kokken vist vågnet op igen.
ไปต้มมา ม่า
Nu synes jeg, der begynder at komme lidt forskelligt her. Hvad er det her for noget?
ค่อยๆค่อยๆกินกันไปนะ
Er det dessert?
จะมีเด็กมองเลย นี่เป็นลูกอะไรไม่รู้ ใครเดาซิว่าคืออะไร ดึกแล้วดูเด้อเพราะว่ายายไม่ถ่ายให้ดูแล้วเด้อ หรือว่ามีแต่ขนมปังขนมปังจีน
Det ser meget lækkert ud udefra i hvert fald.
อืม อืม อร่อย ยายมันดึกแล้ว บ้านยายเพิ่ง2 ทุ่ม ยายขอโทษ ลูกหายายมองไม่เห็น ที่นี่เพิ่ง2 ทุ่มค่ะ อือฮึ โอ้ย ยายมองไม่เห็นแหม ยายตัวเตี้ยคว้าอะไรมาก็ต้องกิน ลำบากเนาะ แกไปดูให้เลยร้อย
De beholder hinanden helt.
ยายเค้กซี่น้อย
Nej. Jeg tror, det var. Ja, ja,
เบสฟูดอ่ะ
ja. Jeg vil gerne have dem begge to, ja. Du ikke vil have det.
คว้าอะไรมาได้ดูดิยายมองไม่เห็นเลยนะ
Har brug for en bil, det kan
อันนี้จะเป็นพวกของร้อนไงนี่จะเป็นของร้อน
ikke gøre.
เห็นไหม
Hvad med vi?
เนี่ย อร่อยค่ะอร่อยเขาเปิดใหม่ยายเลยมาอุดหนุน มาดูว่าร้านเขาอร่อยไหมอร่อยนะคะใครที่อยู่เดนมาร์ก อยู่แถวๆยาย
Jeg tror ikke, jeg får plads til dessert.
ปลาไข่ปลาแซลมอนไม่มีเด้อ <laughs> สามียายกิน <laughs> ไก่นารินีนารินีของน้องจ้ะ
Ja. Er hun også med?
เยอะ
Ja, så bliver hun helt lækker sulten, når vi er. Ja.
ใช้ตะเกียบเก่งอย่างนี้เลย ดูกู้ที่พูดเลย
Fordi.
เนี่ย แซ่บเป็นคนนี้
Mm. Hvad? Og det der Facebook, hva'? YouTube.
ไลฟ์
Ja, jeg synes det.
เอาแม่ ตาแกเลื่อนไปกับราง
Ja.
มาดูยายต่อ น่ารัก <laughs> เมื่อกี้ทำตามเมื่อกี้เลื่อนไปกับรางไงเพราะว่ารางเลือด
Ja.
คนก็มองยายนะแต่ยายไม่สน แต่ว่าเป็นร้านจีนนะคนจีนเป็นเจ้าของ คนจีนมาเรียนที่นี่ ข้อเสียก็คือจะต้องเปิดจะต้องปิดอยู่ตลอดเวลา คือไม่เหมือนบ้านเราผ่านมาก็กินได้เลยอันนี้กว่าจะเปิดได้มันวิ่งผ่านไปแล้ว กว่าจะเปิดได้เนี่ยได้
Nu tror jeg, det er varme retter, det er kolde retter. Det har jeg så fundet ud af efter et par timer.
Vidste du ikke det? ไม่เหมือนยายถึงอยากมาแชร์ไงว่า ทำที่นี่เขากลัวมากเลยเรื่องอุณหภูมิ เรื่อง ความเย็นกับความร้อนเนี่ยเขากลัวแบคทีเรียไง
Der kommer noget lækkert derovre, hvis det når hele vejen rundt. Sådan nogle
Hvad du vil på den der?
dåser. Nej, jeg har prøvet.
Hvad er det?
Og det er sådan nogle kugler.
Ost.
Ostekugler, det gør det ostekugler.
Den der med æg. สั่งเอาเพราะว่าไม่ถึง เพราะกว่าจะเปิดเนี่ยมันไปแล้ว ไข่ญี่ปุ่น อันนี้ไข่นะ
Kom ind aldrig med det der vand, der hun snakker om.
เขาไม่ขายเป็นชิ้นนะลูกเขาขายเป็นที่เลย เราซื้อ150จ่าย150แล้วแต่จะกินค่ะ ร้านเขาเปิดตั้งแต่เที่ยง จะนั่งกินทั้งคืนทั้งวันก็ได้ค่ะ150โครนนะคะ คูณ5แซ่บเด้อแซ่บเด้อมากินด้วยกัน
Ja.
1 2 3 4ตึกใบหยกตึกใบหยกมาแล้ว <laughs> มันกระตุกนิดๆ กระตุกไหม นั่นแหละค่ะ ยายว่า <laughs> เดี๋ยวยาย stream ไปใหม่เนาะ เออคุ้มลูกคุ้ม